สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะอยู่ในชุดพละนะคะ ก็คือเนี่ยเราจะไปสอบ HSK กันนะคะ ที่เอ่อธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ เหมือนเดิมเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปกับเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ไปสอบ HSK สี่นะทุกคนคราวนี้เราสอบห้าไปใช่ไหมคราวนี้จะไปสอบสี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งแท็กซี่กันไปเดี๋ยวเราตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่หน้าโรงเรียนเพราะว่านัดเจอเพื่อนที่หน้าโรงเรียนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งแท็กซี่ไปกันเลย ตอนนี้เจ็ดโมงเจ็ดโมงยี่สิบประมาณนี้นะคะ ก็คือ เราเนี่ยเขาให้เข้าห้องสอบตอนแปดโมงนะคะ แล้วก็สอบจริงอ่ะ เก้าโมงแต่เราอ่ะตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วก็ มา มาขึ้นแท็กซี่ตอนเจ็ดโมงค่ะทุกคนปะ เราก็จะข้ามสะพานลอย ก็ข้ามมาอยู่ฝั่งโรงเรียนแล้วนะคะ เราเราไม่ได้มาแก้สูตรนะทุกคนเรากำลังจะไปสอบ HSK กัน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันบนแท็กซี่ ตอนนี้เราก็อยู่บนแท็กซี่กันแล้วนะทุกคน โอ้ย ไม่ใช่ไงเนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้ว นี่หรือว่าใครถ้าจะมารถเมล์ก็อยู่ตรงนี้เลย ค่ะ ราชศาสตร์แล้วก็ค่ะ ที่เดิมเลยทุกคนป้ายเดิมเลย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปที่ชั้นสี่ห้องสี่ศูนย์แปดนะ แล้วก็สอบเหมือนเดิม ตอนนี้ เจ็ดโมงห้าสิบสี่นาทีนะคะ แล้วก็ ค่อยเข้ากี่โมงที่เขาเรียนแปดโมงสิบแปดโมงสิบเราต้องเข้าห้องสอบตอนแปดโมงสิบ ตอนนี้ก็เหลืออีกสิบห้านาที ก็ขึ้นเลยปะ ก็ขึ้น ก่อนจะดึงดึง
อันนี้ไปไหนอะสอบกัน
อะไร เนี่ยสอบ
นี่ไงเป็นใบตองด้วยเหรอร้อยไปสามเดือน ตอง
อะไรนะ
น้องใบตองเหรอ
น้องกอง ว้าว
นี่ชื่อน้องใบตอง K ห้า K หก
หกมาสามเดือนได้หกสามห้าสอง ว้าว
ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด
น้องกร
นะโชคดี ครับตอนนี้เราอยู่ด้าน ประตูท่าพระจันทร์นะครับนี่ครับ เราจะเดินไปที่ท่าเรือ นี่นะครับป้ายท่าพระจันทร์นะครับ เราจะเดินไปที่ท่าเรือ ท่าเรือข้ามฟากท่าพระจันทร์ ไปดูท่าเรือกันนะครับ ครับบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ ที่ท่าเรือท่าพระจันทร์ข้ามฟาก สะพานพระปิ่นเกล้านะครับอยู่ทางโน้นนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นโรงพยาบาล ศิริราชพยาบาลครับ
ทุกคนตอนนี้เราก็สอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ มันก็ ไม่รู้อะเราต้องลองลองดู ลองรอดูผลสอบนะคะ วันที่เจ็ด พฤศจิกายนนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้
เป็นไงอ่ะยากหรือง่ายกว่า
ว ก็คือจากที่สอบห้ามามันก็ง่ายกว่าห้านั่นแหละค่ะทุกคน แต่ก็ต้องลองมาสอบดูกันเนาะ จริงๆแล้วถ้าถามว่า part ไหนยากที่สุดก็น่าจะเป็น part part ไหน
เรียงประโยค
ใช่ไหม
เรียงประโยค
part เรียงประโยคทั้งเรียงประโยคแบบ A B C กับเรียงประโยคแบบเรียงคำประโยคอย่างเงี้ยนะทุกคนคำว่าเรียงประโยคเนี่ยยากที่สุดแหละ ถ้ามันไม่ได้แบบ มี choice ให้เลือกแบบ A B C อะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ยากกว่า นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะในคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย อยากรู้ว่าลองสอบกันดูนะ
ห้าผ่านแล้วสี่จะผ่านไหมเนี่ย
อ่ะถ้าสรุปเสียจะไม่ผ่านนะ
เออ
บอกว่าสามกว่า